อ้าวน้องวิวไฟนี้อีก2 วัน ทำน้ำหนักแล้วคิด ไปต่อยอยู่ที่ไหนครับ
ช่อง 7 สี
ช่อง 7 สีนะครับแฟนคลับ FC โปรด ไปดูที่เวทีไม่ได้ครับไปดู
ก็ ติดตามทางทีวีครับช่อง 7 สี
ทีวีใคร
เหลือแก
FC วิวนี่นะครับ
ไปเจอกันที่ช่อง7นะหรือแกนะ
นี่ครับ FC วิวตอนนี้น้องวิวก็อีก2 วัน เรื่องร่างกายเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ซ้อมมา ก็พร้อมครับพร้อม
ครูปั้มมีอะไรนะไอ้มอสอ่ะ
ก็ถึงวันก็พร้อมชกเหลือแต่ทำน้ำหนักเดียว
เดี๋ยวทำน้ำหนักเนาะตอนนี้เนาะ
ร่างกายอะไรก็ โอเคครับก็ไปวัดกันบนเวที
วัดกันบนเวทีตัวนี้ก็เขาก็เป็นรุ่นพี่เราเขาก็เก๋ามาก่อนเนาะ
ครับ
วันนี้เรากำลังขึ้นข้ามผ่านคนนี้ได้ก็ โอ้ก็สุดยอดน้องวิวก็จะได้ขึ้นไปต่อยทุกวันนี้เราหาต่อยมวย รุ่นเดียวกันก็เป็นไปยากเนาะคุณสูงเนาะ ต้องต่อยกับ
ไม่เกี่ยงคู่ต่อยหรอก
ครับไม่แต่น้องเขาไม่เคยเกี่ยงคู่ต่อยครับ
อัตชัย
เป็นยังไงบ้างน้องที่ว่า
มวยไทย หัวเริ่มสุธาหัวเริ่มสุธาหัวเริ่มซื่อหัวเริ่มซื่อ
3เดือนกว่า 3 เดือนกว่าจะ 4 เดือนจะได้ต่อยวันที่26เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
การตื่นเวที น่าจะก็จะมีบ้างคนดูแต่วิวก็น่าจะชินนะที่ว่าไม่มีคนดูเคยต่อยมูซูเคยต่อยสากลเนาะ
ต่อยสมัครเล่นอะไร
ต่อยสมัครเล่นพี่เลี้ยงก็คนเดียวเหมือนกันนะสมัครเล่น
คนเดียว
อยู่ข้างล่างคนหนึ่งเหมือนกันครับอันนี้ของ
เวลาเชียร์ก็มีแต่เสียงพี่เลี้ยงเชียร์
ใช่มีแต่เสียงพี่เลี้ยง น้องวิวก็น่าจะคุ้นกับเรื่องที่ว่า แต่มีกองเชียร์เยอะๆก็ดี FC วิวนะครับอยู่หน้าจอทีวีช่อง 7นะครับวันที่26นะครับจะถึงนี้ครับอีก2 วันอย่าพลาดนะครับถ้าใครมาไม่ทันนะครับ มาทันบ่าย 3ทันนะครับบ่าย 3คู่รองทันคู่เอกอย่าหนีไปไหนครับเริ่มเข้า 16 นาฬิกานี้เริ่มเปิดดูได้เลยครับนี่ครับแล้วน้องวิวจะทำน้ำหนักต่อครับไปแล้วครับ พี่น้องก่อนชกมือนึงครับนี่ เฮ็ดน้ำหนักแล้วครับ ดูแต่ข้างหลังวิวก็พอครับเฮ็ดน้ำหนัก วิ่งทำน้ำหนักอยู่ครับ แฟนคลับ FC เด้ออยู่บ้านโพไซอยู่บุรีรัมย์ครับพี่น้องช่อง7สีเด้อเปิดเด้อไปเบิ่งอยู่เวทีบ่ได้ดอก วันที่26ถ้ามาบ่ทันกับบ่าย 3:30ก็เปิดเข้าไปหน้าจอช่อง7เลยครับ คู่แรกคู่สองมาต้องเบิ่งเนาะคู่ส่ง
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าไปทำธุระก็ไปก่อนนะบ่าย 3ต้องกลับมาดูครับเนี่ย วิวกับ คมปฏักโอ้ถ้าเป็นว่าศึก ใหญ่ๆเนาะศึกลุมพินีใหญ่เนาะคนน่าจะล้นเลยเนาะ บัตร500เก็บสบายเลยเนาะ
คุยเงินล้านได้ครับ
คู่เอกช่อง7 2 อาทิตย์นี่มีแต่คู่ดีๆเลยครับนี่อาทิตย์3นะครับเนี่ยตั้งแต่เปิดมวยมา นี่แต่ค่าโตเงินแสนทั้งนั้นเลยแสนกว่าทั้งนั้นเลยครับ วิ่งกลับแล้วครับทำน้ำหนัก ท่านของเจ้า
ลองก่อน
แล่นเฮ็ดน้ำหนักแล้วครับ ดียศรถไม่ค่อยเยอะนะ
เช้า ผู้สาวเอาไปเล่น ทุ่ง ทุ่งหยังก็
ตรงไหนใช่
แม่น
เมื่อไหร่
มื้อเช้า
เมื่อ
มื้อเช้านี่มื้อเช้ามื้อนี้มื้อตอนเช้า
เอามาถึงกี่โมง
มาถึงแต่มื้อวาน
นะ
มื้อวานมาฮอด
พรุ่งนี้ไปไหมตอนเช้า
6 โมงกว่าเกือบทุ่มไป
นะ ทักหาผมเลยนะ
ครับ
ผมจะไปวิ่ง วันแรกเลยนะเนี่ย
ไปแล่น
ไม่ผมไม่กินเหล้าไง
เวลาไปกินข้าวพรรษา
เข้าพรรษา
โอ้
ทุกปีถามไอ้วิวเนี่ยนะวิวนะ ทุกปี แต่ปีนี้คงจะไม่ถึงพรรษาหรอก เพราะว่าผมไม่ได้กำหนดเหมือนทุกปีปีนี้ผมว่าผม ถ้ามีญาติพี่น้องหรืออะไรสังสรรค์อะไรผมก็กิน นะครับวิว เพชรโกศล แล่นที่น้ำหนักอยู่ครับพี่น้อง กิโลว่าจากบ้านเรามาเนี่ย
ถึงไหม
โอ้ยาอันเขาเกี่ยวให้งัวตอนนี้ วันที่26คู่รองก็ดีนะครับคู่รอง เพชรสมาน
โอ้รองเพชรสมาน
เพชรสมานกับ
ไม่ใช่เอกลักษณ์
เอกลักษณ์กับ
กับเพชรลภา
เพชรนภา พิษโสพิษเหรอ
คัน ต้อยน้ำหนักนี่ โอ้ยใจผมมากับเพชรลภาดิ
ผมก็มาเพชรนภาเอื้อน
แต่ว่าน้ำหนักนี่มันเสียเปรียบหลาย
เนี่ย คู่รองก็เพชรนภาครับ
เมื่อยดิ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
<laughs>
เมื่อยดิ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงบ้างครับ
อีก2 วันจะต่อยเป็นยังไงน้องรัก
ครับผม
ร่างกาย พร้อมเนาะ
เมื่อยดิ
พร้อมรบเรา4 เดือนแล้ว
ก็วันต่อยก็
นี่ครับ
พร้อม
ไปดูกันบนเวทีนี่น้องวิวกำลังเหนื่อย โอ้ยพี่น้อง เมืองจันทบุรี
หรือว่า ร่างกาย
ไอ้นี่วิ่งบ่าย 3เลย
ใครบอก ใครเมนูมา เขาทำน้ำหนักบอกเลย
ไม่ใช่ผมไม่ได้ไลฟ์สดผมอัดวิดีโอไว้ นู่นผมไปรอมัน
เฮ้ยต่อยลมเล่นลมตรงนี้เลย เขาจะอยากขึ้นบ้าง
นี่ ตรงนี้เลยล่มๆ
โดด จะโดดเข้าไปถนนก็แล้วกัน
ครับผมตัดคลิป